เราจะผัดพริกแกงหมูของเรายังไงให้รสชาตินัวๆนุ่มๆ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับอุ๋ย Asia Food Secrets นะคะ เดี๋ยววันนี้ค่ะ เราจะมาทำขาหมูผัดพริกแกงกันค่ะ ก่อนจะไปรับชมฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้อุ๋ยด้วยนะคะ เรามาดูส่วนประกอบกันเลยค่ะ นี่เลยค่ะ วันนี้อุ๋ยก็จะใช้ขาหมูนะหนึ่งขาค่ะ และเราเลาะเอากระดูกออกเลยค่ะ แล้วนำมาหั่นเป็นชิ้นพอดีคำนี่เลยค่ะ หนึ่งขา ใบมะกรูด พริกชี้ฟ้า พริกแกงค่ะสำหรับพริกแกงอุ๋ยใช้ประมาณหนึ่งขีดค่ะ หนึ่งขีดหรือหนึ่งร้อยกรัมนะมะเขือพวง สำหรับเคล็ดลับการผัดพริกแกงของเราให้สีน่าทาน ผัดพริกแกงของเรายังไงให้อร่อยเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ให้เราตั้งกระทะเลยค่ะ แล้วใส่น้ำมัน นี่ค่ะ ให้เราใส่พริกแกงของเราค่ะ ลงไปเลยค่ะ ให้เรานำพริกแกงนะมาผัดในน้ำมันค่ะ ด้วยไฟอ่อนนะ ถ้าเราใช้ไฟแรงนะพริกแกงเราจะขมค่ะ ให้เราใช้ไฟอ่อนค่อยๆผัดค่ะใจเย็นๆเพื่อให้พริกแกงเราหอม เมื่อเราผัดจนพริกแกงเราหอมนะ แล้วมีกลิ่นฉุนแล้วค่ะ ใส่นี่เลยค่ะ ขาหมูของเราลงไปเลย ให้เราผัดพริกแกงกับขาหมูของเราค่ะ ให้ขาหมูของเราสุกตึงค่ะ นี่ค่ะ เมื่อขาหมูของเราเริ่มสุกแล้วนะ ให้เรามาปรุงค่ะ ด้วยเกลือ น้ำปลา แล้วตัดรสด้วยน้ำตาลค่ะ ผัดพริกแกงก็ให้มีรสชาติออกหวานเล็กน้อยค่ะ ให้อมหวานค่ะ ในขั้นตอนนี้นะ ให้เพื่อนใช้มือค่ะ แตะชิมดูเลยค่ะ รสชาติได้แล้วนะ ออกเค็มอมหวานปลาแรมปลาแรมแล้ว ให้เราเติมน้ำลงไปเลยค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะปิดฝาค่ะ แล้วเราจะต้มเพื่อให้หมูนิ่มค่ะ นี่ค่ะ หลังจากที่เราเคี่ยวจนเขาน้ำงวดแห้งแล้วนะ หมูของเรานุ่มแล้ว ถ้ายังไม่นุ่มเราสามารถเติมน้ำลงไปได้อีกเลยค่ะ เติมน้ำแล้วต้มจนกว่าเขาจะนุ่มน้ำแล้วก็ให้น้ำของงวดแห้งประมาณนี้เลยค่ะ เคล็ดลับอยู่ตรงนี้เลย เราจะผัดพริกแกงหมูของเรายังไงให้รสชาตินัวๆนุ่มๆนี่เลยค่ะ ให้เราใส่นมสดลงไป ประมาณนี้เลยค่ะ แล้วให้เราใส่มะเขือค่ะ มะเขือพวงเราจะผัดยังไงให้มะเขือพวงของเราไม่ดำนะ เคล็ดลับไม่มีอะไรเลยค่ะ แค่ให้มะเขือพวงของเราสุกเท่านั้นค่ะ ถ้าไม่สุกเขาดำแน่ เราจะต้องทำให้มะเขือพวงของเราสุกให้ทั่วค่ะ ดังนั้นเราอย่าให้มะเขือของเรานะ โดนลมค่ะ ถ้ามะเขือไม่โดนลม มะเขือของเราไม่ดำค่ะ เราก็จะได้สีนวลๆแบบนี้เลยนะ และรสชาติก็จะนุ่มนวลค่ะ รอให้มะเขือของเราสุกค่ะ มะเขือสุกตามด้วยใบมะกรูดเลยค่ะ พริกชี้ฟ้า สำหรับเมนู ผัดพริกแกงขาหมู ถ้าชอบคลิปนี้ ฝากติดตามช่อง Asia Food Secret ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้เวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ